นั่นไงวันนั้นที่เรามาฉลอง100 ซับนะฮะนี่ทางเข้าเห็นปะ เฮ้ยคนน้อยไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาฉีดกันดีกว่า กราบสวัสดีนะครับ อยู่กับช่อง MB26TH อีกเช่นเคยนะฮะ <laughs> สวัสดียามเย็นอีกแล้วนะครับผม หลังจากฝนตกมาเป็นเวลา3วันติดๆเลยนะโหเดี๋ยวตกเดี๋ยวตก ตกมากทั้งวันทั้งคืนเลย เดี๋ยววันนี้เราจะไปฉีดวัคซีนเข็มที่3กันนะครับที่โลตัสอ่างทองอะ เขาเปิดให้ฉีดตั้งนานแล้วล่ะแต่เราเว้นระยะไปไง ที่เราฉีดเข็ม1เข็ม2มาเนี่ยมันต้องทิ้งระยะเวลาฉีดด้วยฮะ บางตัวก็2เดือนบางตัวก็3เดือนฮะ นี่เราจะไปฉีด ไฟเซอร์นะฮะ บางคนก็บอกไฟเซอร์ไม่ดีปวดแขน บางที อย่างที่ทำงานแฟนอ่ะมันบังคับให้ฉีดได้แล้วไงเข็ม3อ่ะเข็ม3ต้องไปลงทะเบียนฉีดเองอะ ตอนนี้เขาบังคับให้ฉีดไงผมก็เลย ไหนๆแฟนไปฉีดแล้วผมก็ไปฉีดบ้าง <laughs>
คำหาพ่อมึง
หลายคนเลยนะครับที่ว่าไปฉีดไฟเซอร์แล้วบอกบ่นปวดแขนนะครับ บอกบางคนก็เป็นแบบเป็นก้อนเนื้อแบบ เป็นตุยๆอ่ะมันต้องเอาแบบ น้ำร้อนมาประคบให้มันหายนะ แต่ผมยังไม่รู้เลยผมฉีดแล้วจะปวดแขนหรือเปล่ายังไม่รู้หรือว่าจะปกติ แต่เท่าที่ คนพูดกันมาก็ไม่มีไข้นะครับมีอาจจะมีเล็กน้อยครับร้อนๆหนาวๆอะไรเงี้ย เรายังไม่เข้าเราไปเข้าฝั่งนู้นดีกว่า ฝั่งนี้ขี้เกียจอ้อมอ่ะ ไปเข้าฝั่งนู้นดีกว่า แต่ความจริงมันก็ไปได้แหละ แต่อยากเข้าฝั่งนู้นมากกว่า <laughs> ไม่รู้เขาจะเลิกฉีดกี่โมงแล้วนี่ก็ กี่โมงวะเนี่ย 5:40ไม่รู้จะเลิกฉีดหรือยัง ไปดูกันครับ นั่นไงวันนั้นที่เรามาฉลอง100 ซับนะฮะเขาก็ ฉีดแล้วนะ เขาก็เริ่มฉีดกันแล้ว วันนี้เราก็มาด้วยนี่ทางเข้าเห็นปะ เฮ้ยคนน้อยไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาฉีดกันดีกว่า เดี๋ยวหาที่จอดก่อน เอาที่จอดใกล้ๆตึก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 เอาลง ลง ฮะ ไม่จอดนี่เหรอ เอา อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บอึ๊บ อันนี้เขารอฉีดหรือรอไอ้นั่นวะ รอดูอาการเหรอ มีทางออกห้ามเข้า เอ๊ะ ฮึบ หมวกไว้นี่จะหายไหม ไม่หายหรอกเนาะ ถ้าหายก็เห็นน่ะ งั้นขอตัวไป ฉีดวัคซีนก่อนนะครับผมแล้วค่อยมาเจอกันครับ ตอนนี้รอดูอาการนะฮะ ฉีดแล้ว 3นะ เข็ม3เป็น ไฟเซอร์ ไฟเซอร์ อันนี้เวลากลับ ดู อะไรว่าดูอาการ ยัน18 โมง 18 โมง 6 โมง 6 โมง 25นะฮะแล้วค่อยมาเจอกันอีกทีครับ
2,000 years later.
โอเคไม่มีอาการข้างเคียงนะครับ นั่งดูอาการครึ่งชั่วโมงครับหลังฉีดนะแฟนยังไอ้นี่ยังไม่เสร็จนะมันยังนั่งอยู่ตรงนั้นเลยนะ แต่ดูสภาพแล้วน่าจะไม่มีอาการอะไรหรอกคงจะมีหลังจากนี้เอฟเฟกต์หลังจากนี้นะ น่าจะปวดแขน ต้องกินยาดักไว้ นั่งพักครึ่งชั่วโมงนะฮะ มาแล้วแฟน ของผมมัน25ของแฟนมัน30ไง5 ทีแป๊บเดียว โอ้ย หวัดเริ่มแดกแล้วไม่ได้เอาเสื้อแขนยาวมาด้วย เย็นเฉียบเลย ไป เต็มตัวกลับบ้านเผื่อจะแวะเติมน้ำมันหน่อย ไม่รู้ว่าเชลมันลิตรเท่าไหร่เนี่ย95เนี่ยกระพริบแป๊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 บเดี๋ยว เนี่ยมันเหลืออีก64 โล โอ้ยอากาศเย็นจัด เย็นจัด